ครับสวัสดีครับผมธเนศองศานะครับอดีตก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมาสิบปีนะฮะปัจจุบันนี้ลาออกจากการไฟฟ้าก็เข้ามาทำธุรกิจ Network Full Time นะผมเข้ามาทำธุรกิจ Jeunesse นะฮะ ถึงวันนี้ก็ประมาณสามปีกว่าถามว่าสามปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ดีมากๆนะครับ เดือนแรกเป็น Ruby เดือนที่สามเนี่ยขึ้นตำแหน่ง Emerald เดือนที่สิบสองนะเป็น Diamond Director เดือนที่ยี่สิบสี่ขึ้นตำแหน่ง Double Diamond คู่แรกของ Southeast Asia ระบบการตลาดสุดยอดมากที่นี่ทีนี้ในการเริ่มต้น ที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้เนี่ยมีอยู่ห้าแบบนะแบบที่หนึ่งคือแบบ Member ลงทุนต่ำสุดก็คือ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับแบบที่สองก็คือเป็น Basic แบบที่สามก็ Supreme แบบที่สี่ก็เป็น Jumbo แบบที่ห้าก็เป็น Ambassador แบบไหนดีที่สุดก็คือแบบ Ambassador แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่คิดจะทำธุรกิจนี้เนี่ย นะก็แนะนำว่าสมัครเป็นสมาชิกแบบ Basic ก็พอเพื่อจะทดลองใช้สินค้าแล้วถ้าเกิดสนใจที่จะทำธุรกิจมาอัปเกรดทีหลังได้แต่ท่านจะอัปเกรดได้เพียงแค่จัมโบ้นะครับ เพราะฉะนั้นลองศึกษาก่อนตัดสินใจให้ดีนะครับทีนี้ผลประโยชน์นะครับที่ท่านจะได้รับนะครับมาอยู่ทั้งหมดเจ็ดทางทางที่หนึ่งคือเกิดจากการขายท่านใช้สินค้าดีอย่างไรดีอย่างไรก็บอกอย่างนั้นท่านก็สามารถขายได้ทางที่สองนะครับก็คือ Fast Start ท่านจะได้ Fast Start เนี่ยตั้งแต่สามร้อยห้าสิบจนถึง แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ Jeunesse มีสมาชิกจำนวนมากเข้ามาทำภายในเดือนแรกนะครับมีรายได้ หนึ่งแสน เยอะมากเพราะว่าแนะนำสิบ Ambassador ก็เฉพาะ Fast Start อย่างเดียวเนี่ยก็ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับรายได้ข้อที่ข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็คือ Cycle Cycle เนี่ยนะครับสร้างสองทีมเนี่ยนะฮะจ่ายสูงสุดอยู่ที่ สามจุดเก้า ล้านต่อเดือนต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ เพียงรักษายอด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วก็มีซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแค่นั้นเองไม่มี Business Title อย่างอื่นเลย นะครับครับข้อที่สี่นะครับก็คือ เอ่อ matching นะครับ matching ท่านจะได้ matching ลึกถึงเจ็ดชั้นนะครับเจ็ดชั้น นะชั้นลูกหลานเหลนโหลนนะครับลงไปลึกถึงเจ็ดชั้นแต่ท่านจะได้กี่ชั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าท่านอยู่ตำแหน่งไหน นะครับลองศึกษาดูนะรายได้ข้อที่ห้านะครับก็คือ one time bonus นะท่านจะได้รางวัลเงินสดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น จนถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับรายได้ข้อที่หกนะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกท่านมีโอกาสที่จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั่วโลกทุกท่านนะครับถ้าท่านเป็นตำแหน่ง Diamond ขึ้นไปนะปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีรายได้ยอดขายทั่วโลกเฉลี่ยเดือนประมาณหนึ่งล้าน Diamond ทั่วโลกปัจจุบันนี้เนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ รหัสนะครับ ถ้าคนอื่นทำได้ท่านก็ทำได้นะครับ รายได้ข้อที่เจ็ดนะครับก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศ ท่านมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศกับ Jeunesse เนี่ยฟรีอย่างน้อยปีละสองครั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้นะโอกาสดีๆมาหาท่าน แต่โอกาสอย่างนี้จะผ่านไปหรือไม่ ท่านต้องตัดสินใจบอกว่าโอกาสเนี่ยเหมือนไอติม ถ้าไม่รีบกินมาละลาย สุขใดไม่เท่าล้วงกระเป๋าตั้งเจอตังค์บอกเงินเนี่ยไม่สำคัญสำคัญตอนไม่มีเงิน บอกหลงทางเสียเวลา ถ้าหลงไปแถวรัชดาเนี่ยให้รีบมาที่ตึกเดอะไนน์หลังเซ็นทรัลพระรามเก้า แล้วพบกันนะครับ